เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมก็กลับมาเล่นMinecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์อีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะผมก็ลงคลิปเร็วเพราะว่า นี่นะผม มันอยากให้ประติดประต่อครับผมไม่งั้นมันจะไม่ประติดประต่อกับการสร้างบ้านหรืออะไรงั้นนะครับผม ก็ แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้มันเป็นคืออยากให้ตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่ว่าก็ เดี๋ยว ยังไง แป๊บหนึ่งนะครับผมก็ <coughs> ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะ จุดไฟครับผมไฟแบบ แบบนี้นะผมแบบนี้ไม่ใช่แบบไฟที่ว่าเราแบบเผาเราได้นะครับผมก็ไฟแบบนี้ครับ แบบมันไงทำให้มันเป็นแบบไปรอบๆแบบผมจะได้แบบให้ทุกที่มันดูสว่างๆนะครับผม ไม่งั้นถ้าว่าเราปล่อยให้มันมืดไปเดี๋ยวแบบพวก monster ก็จะ spawn นะครับผมพวกแบบซอมบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นสิ่งที่เอาไว้กั้นพวกซอมบี้ได้ดีนะครับผมไม่ให้มันเกิดแถวๆบ้านเรานะครับ ก็ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะวันนี้ไม่รู้เป็นไรก็ <coughs> โอเค เดี๋ยวที่ผมลืมไปคือผมลืมวางบักไฟไว้แถวๆตรงนี้มันจะช่วยให้ข้าวโตนิดนึงนะครับผม ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับผมเกี่ยวกับไฟก็ คือแบบถ้าในโลกจริงนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ได้แค่วาง โอ้ skeleton ใส่ชุดเกราะครับเห็นไหมตรงนั้น โอ้ เขาโดนไฟแล้วเขาไม่เป็นไรด้วยสิเพราะว่าไอ้เนี่ยแต่ถ้าผมข้ามน้ำไปเนี่ยผมจะเสียเปรียบครับเพราะว่าเขามี เป็นธนูใช่ไหมครับแล้วผมแบบอยู่น้ำในน้ำแล้วมันจะแบบไงขยับไม่ได้เร็วเหมือนกับบนบกนะครับผมเขาก็ยิงยิงยิงจนผมตายได้เลยนะตอนนี้แบบอาหารผมก็ยังไม่พร้อมนะครับผม ก็ เดี๋ยวรอไปก่อน <laughs> ผมตัดไม้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว ผมตัดให้มันเสร็จๆไปจะได้ไอ้นี่ เดี๋ยว นั่นไงว่าแล้วว่าขวานต้องหักครับผม <laughs> แล้วก็ถ้าใครไม่รู้นะผมว่าผมได้ โต๊ะคราฟนี้มาได้ไงนะครับผม ไอ คลิปที่แล้วอะครับผม ลงไปใช่ไหม ไม่ใช่ลงสิก็ลงคือเหมือนกับว่าจะลงคลิปอะครับผมแต่ว่าไฟล์หนึ่งมันหายคือตอนที่ผมเผลอไปคราฟไอโต๊ะเนี่ยมาผิดนะผมเพราะว่าแบบผมมีโต๊ะไอข้างบนนี้แล้วไงที่ว่าผมเอามาจากไอ เนี่ยครับไอตรงที่ขุดเหมืองของเราอะครับผมก็เนี่ย มี2อันเลยก็เลยเป็น crafting table ติดตัวดีกว่านะครับผม ทำให้เราแบบ craft ได้สะดวกมากขึ้น <laughs> เดี๋ยวผม craft ไอ้นี่ก่อนนะครับ ขวาน โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมตัดมาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปตัดต้นไม้ก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาครับแล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านต่อ <laughs> โอเคครับผมก็ได้ไปตัดต้นไม้มานะครับผมก็ได้แอปเปิลเป็นผลพลอยได้นะครับผมก็ กินเลยดีกว่าผมเพราะตอนนี้หลอดอาหารผมมันลดอย่างแรงนะครับผมตอนนี้ ก็ เนี่ยผมตัดไปก็เยอะอยู่นะครับผมก็สมควรที่จะได้จำนวนแอปเปิลเยอะขนาดนั้นนะแต่ไม่ค่อยสมควรตรงที่มันมีแค่2ลูกอะครับผม ก็ <laughs> เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมอยากจะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมกะว่าผมจะย้ายกล่องนะผมขึ้นมาบนนี้แต่ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว ผมว่าผมจะ ทำฟาร์มวัวก่อนนะผมก่อนที่พวกเขาจะแบบเดินหนีออกไปที่อื่นแต่ละทิศแต่ละทางนะครับผมก็ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับผมก็ นี่ ผมว่าเดี๋ยวผมจะคราฟไอ้นี่เยอะๆเลยนะ เฟนซ์เยอะๆเลยครับผมหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าวัวไม่ใช่วัวรั้ว <laughs> เหมือนกับตอนที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ชอบสับสนคำ <laughs> โอเคเดี๋ยว ทำตามนี้เลยนะผมก็โอเคได้มา19อันนะครับผมก็ เดี๋ยวลองดูซิ เผื่อได้โว้แถวนี้มีวัวเยอะอยู่นะครับผมก็จะได้ดี มา นี่นะครับผม พวกแบบนี้มันเป็นสไตล์ของผมนะผมก็ถ้าใครอยากทำตามหรือไม่อยากทำตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผม ก็ มาแบบนี้ เดี๋ยวผมตกแต่งทีหลังนะผมทำให้มันแบบเรียบๆไว้ก่อนนะครับไม่ใช่เดี๋ยว นี่ ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปอีกนะผมว่าผมจะไม่ค่อยชอบพูดเวลาสร้างนะครับผมก็ต้องขออภัยเรื่องนั้นด้วยนะผมใช่ว่าวิดีโอนี้มันจะเงียบๆหน่อยนะครับ เสียงวัวร้อง โอเค ได้มาอีก20อัน น่าจะพอเลยครับผมว่า เดี๋ยวผมขยายที่หลังนะผมขอเอาวัวให้เข้ามาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเดินไปไกลแล้วก็เดี๋ยวจับมาไม่ได้นะครับผม ก็ผมไม่แม่นเลยตรงนี้เดี๋ยว โอเคครับผมก็เดี๋ยว เอา หวีดมาล่อวัวนะครับ มาเร็ววัวน้อยมา เดี๋ยวไปเรียกอีกตัวหนึ่งครับผมเราก็ต้องให้มั่นใจว่าอีกตัวหนึ่งมันตามเราอยู่นะครับผม มา เมื่อตอนเห็น3ตัวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้โอ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไปเราไปเอาเขาเข้ากวนกันดีกว่า <laughs> มาเร็วมาเร็ว เข้ามาโอเค มาเข้ามาเข้ามาเข้ามามามา อยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมได้เดี๋ยวเข้ามา เอาอีกตัวหนึ่งหลงครับอีกตัวหนึ่งหลงทางนี้ทางนี้ โอเค โอเคครับ เป็นผลสำเร็จไปด้วยดีครับ อย่าเพิ่งออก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  แล้วครับผมเราก็ได้วัวมาอยู่ในฟาร์มเราแล้ว <laughs> พยายามจะออกครับตัวนี้ เสียงวัวมันตลกตลกยังไงไม่รู้ในแบบยังไงในที่ผมฟังนะครับผมไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าไมค์ผมมันไม่ค่อยชัดนะแบบที่ผมบอกไปก็ โอเคเดี๋ยว มาขุดตรงนี้ต่อนะครับ โอเคครับผมก็โอเคนะ ผมว่ามันก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทำไอ้ตรง ของ วัวอีกหน่อยนะครับผมเดี๋ยว จะจุดไฟตรง นี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมให้มันดูดีมากขึ้นนะครับผมหน้าตาดี โอเค ให้มันล้อมรอบนะครับผม ก็ถือว่าสวยในทีเดียวนะครับไม่สวยขนาดนั้น <laughs> โอเคจุดไฟแถวๆนี้ คุณผู้ชมได้มองเห็นนะครับผมเวลาผมอัดหรืออะไรงั้น อุ้ย ซอมบี้วิลเลจเจอร์สวัสดีบ๊ายบาย โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวผมค้าเป็นบันไดแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำไอ้ตรงนี้ให้มันดีขึ้นนิดนึงนะครับผม เดี๋ยว9บล็อกเดี๋ยวได้อันนี้มา9อันเดี๋ยวก็ ทำเป็น โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นี่นะผม ที่พรวนดินนะครับหรือว่าที่ขุดดินไม่ใช่พรวนเนี่ยมั้งผมไม่รู้เลยว่าพรวนแปลว่าอะไร <laughs> ก็คือใช้ที่ขุดดินนะครับผมทำให้ไอ้ตรงนี้มันลงไปครับผมวัวจะได้หนีออกมาไม่ได้นะครับผมหรือถ้าจะหนีก็หนีออกยากนะครับ ผมจะทำอันนี้ลงมาเอ้ยโอ้เผลอไปกดผิดผมจะทำอันนี้ลงมา ประมาณ4บล็อกนะครับผมเมื่อกี้นี้จะพูดว่า5แต่ว่าก็เปลี่ยนใจครับผม4แล้วกันเพราะวัวมันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับผม ไม่ใช่เวโลซิแรปเตอร์ โอเค ลงมาไอ้หนู อุ้ยโอ้โอ้ไปเกินแล้วไปเกินไปเกินไปเกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับวัวนะครับผมคือพวกเขาไม่กินหญ้าครับผมแล้วมันแต่ในวัวในโลกจริงกินนะครับผมแต่ว่าใน Minecraft เขาไม่กินนะครับผมก็ มันเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่ดีเพราะว่าหญ้าจะได้ไม่ขาดตลาดแล้วก็ยังไงมันไอเนี่ยมันดูไม่สวยที่ว่ามันไม่ใช่หญ้านะครับผมก็ถ้าเป็นแกะอะไรเงี้ยก็จะกินหญ้าแล้วก็ทำให้ที่ที่เราเลี้ยงเขาไว้มันไม่สวยนะครับผม แต่แกะเนี่ยพอเขากินหญ้าแล้วอะครับผม เหมือนกับว่า ไอ้ตรงขนของเขาอะครับผมมันก็จะ ขึ้นมาแบบมันก็จะงอกขึ้นมาทำให้เราสามารถเก็บได้นะครับผม ก็โตภายในบัดดลแค่กินหญ้าอย่างเดียวนะ แต่ก็ดีแล้วครับผมคนสร้าง Minecraft เขาทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหถ้าต้องรอเป็นปีกว่าจะให้ขนมันโตนี่ก็ไม่ไหวนะ ไอ้นี่โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว นี่ทำอย่างนี้มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมผมขอ ทำไอ้นี่ก่อนโอเค ก็เดี๋ยว โอ้ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปอีกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงบ้านอีกแต่ว่าเดี๋ยวผมอยู่กับคุณผู้ชมอีกแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง โอเค ผมก็จะอ่านแบบสบายๆนะผมไม่แบบรีบรัดอะไรขนาดนั้นโอ้ย Enderman เกิดใต้บ้านเราเลยซะด้วยสิ แต่ถ้าเราไม่จ้องตาเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะครับผม แบบ เขาจะมีแบบยังไงเหมือนกับแบบยังไงแบบ เรียกว่าเซนส์นะครับผมแบบเขาจะไม่ชอบให้ใครมามองตาเขาแล้วเขาก็จะแบบทำร้ายคนนั้นทันทีเลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนคิดMinecraft นี่เอาไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากไหน โอเคเดี๋ยว ลงมา1บล็อกนะผมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวทำอีก1บล็อกก็เสร็จแล้วผมแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวอีก1บล็อกก็ผมจะทำเองตอนปิดตอนที่ยังไม่ได้อัดนะผมเพราะว่า มันไอเนี่ยมันคือมันก็น่าเบื่อแล้วคุณผู้ชมก็ไม่รู้จะดูไปทำไมเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวผมทำตอนไม่ได้อัดละกันนะครับผม ก็โอเค โอ้โห ลมหายใจแรงมากก็วัว โอ้ นั่นไง ว่าแล้วก็ เดี๋ยว ยังไงก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับผม เพราะว่า pickaxe ผมเพิ่งหักไปนะครับ แล้วก็แบบ ยังไง มันยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ผมก็เดี๋ยวผมจะตกแต่งอะไรอย่างนี้ต่อเองนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ